สำหรับเรื่องนี้ค่ะชาวเน็ตเนี่ยพากันขุดคลิปของนิกกี้ณฉัตรแล้วก็นุ่นสุทธิภานะคะโอ้โหเรียกได้ว่ามีการนัวเนียกันในรายการเขาบอกว่าสงสารก้อยอรัชพรมากเลยคงจะอดทนจนถึงที่สุดแล้วนะคะสำหรับคู่รักคู่นี้ค่ะต้องบอกว่าถูกจับตามองอย่างหนักนะคะก็คือความสัมพันธ์ของก้อยอรัชพรแล้วก็นิกกี้ณฉัตรค่ะที่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าความรักของทั้งคู่เนี่ยจะมีการระหองระแหงกันบ้างนะคะจนถึงขั้นเมื่อไม่นานมานี้ค่ะหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเองเนี่ยก็เดินหน้าง้อฝากข้อความไปถึงแฟนสาวนะคะบอกว่าคิดถึงสุดหัวใจเลยอยากให้กลับมาแล้วก็ต้องบอกว่าพอหลังจากที่มีข่าวลือกันนะคะนิกกี้ก้อยกับเลิกนิกกี้กับก้อยเนี่ยเลิกกันคนก็กระแสเพ่งเล็งไปที่คู่นี้อย่างมากค่ะในโลกออนไลน์เนี่ยก็พากันเชียร์ให้ก้อยยุติความสัมพันธ์กับนิกกี้นะคะเนื่องจากว่าสงสารก้อยมากๆเลยอีกทั้งยังมีการขุดเป็นคลิปที่ต้องบอกว่ามันจะมีคลิปรวมในเรื่องความสนิทสนมกันของนิกกี้แล้วก็นุ่นสุทธิภานะคะนักแสดงแล้วก็ยูทูบเบอร์สาวค่ะที่แต่ละช็อตนั้นเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาถึงขั้นนัวเนียกันคือแบบแนบชิดกันสุดๆเลยนะคะทั้งกอดทั้งหอมทั้งหอมหัวไหนจะแบบว่าช็อตตอนที่มีการนอนล้มทับกันแล้วก็ระดมจูบกันแบบไม่เลิกคือหลายๆคนไม่โอเคจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ก็ตามนะคะทำให้ชาวเน็ตเนี่ยต้องยอมรับว่า วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยค่ะแบบแบบเขาบอกว่าแบบนี้มันเกินเพื่อนเกินไปอ่ะเกินพี่น้องเกินไปไม่ให้เกียรติก้อยเลยแล้วกลับกันอ่ะถ้าเป็นเราแล้วคนธรรมดาเราต้องรู้สึกยังไงเห็นแฟนตัวเองแบบไปทำคอนเทนต์นัวเนียกับคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็มองว่าทำให้หลายคนเนี่ยอันนี้หรือเปล่าหลายคนมองว่าอันนี้หรือเปล่าที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้สองคนเนี่ยระหองระแหงกันเพราะว่าในความสนิทสนมเนี่ยดูเหมือนว่านุ่นจะทำตัวเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีความสำคัญกับนิกกี้เช่นเดียวกันบางครั้งเนี่ยจะมีช็อตหนึ่งที่ถูกพูดขึ้นมาอย่างมากที่สุดก็คือเป็นตอนที่นุ่นเนี่ยดึงดันว่าจะใส่เสื้อคลุมสีดำของก้อยให้ได้นะคะโดยช็อตดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วงตอนหนึ่งของรายการนิกกี้ในช่อง YouTube นิกกี้ณฉัตรค่ะซึ่งมีช่วงตอนหนึ่งนะคะนุ่นเนี่ยขอเสื้อคลุมแขนยาวของนิกกี้ที่กับนิกกี้กำลังใส่อยู่บอกว่ามาจะใส่ยืนยันว่าจะใส่ให้ได้แต่ว่าทางนิกกี้เนี่ยบอกว่าใส่ไม่ได้เพราะว่าเป็นเสื้อตัวนี้เป็นของก้อยอรัชพรก่อนที่นุ่นจะบอกว่านิกกี้เนี่ยมีแบบอ้างไม่อยากให้ใส่หรือเปล่าจนนิกกี้ค่ะต้องมีการนำคลิปเนี่ยมายืนยันว่าตัวนี้ของก้อยจริงๆทำให้คลิปดังกล่าวนี่แหละค่ะถูกโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าเยอะผู้หญิงคนนี้เยอะมากเลยทำเป็นออกลูกโวยวายอย่างนี้บ่นไปเรื่อยว่านิกกี้ชอบทำให้คนด่านางพี่เนี่ย ชอบทำให้คนมาทัวร์ลงหนูไม่ได้ดูพฤติกรรมของตัวเองเอาซะเลยสนิทแค่ไหนก็ควรจะเกรงใจคนที่มีแฟนเขาด้วยยิ่งรู้จักก้อยเนี่ยยิ่งต้องมีระยะห่างให้มากกว่านี้บางคนเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยคืออยากจะให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้นะแต่ว่าก็เห็นหลายหนแล้วไม่โอเคเลยแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมต้องเอาคนนี้ออกช่องบ่อยๆเพื่ออะไรอย่างไรก็ตามค่ะชาวเน็ตอีกด้านหนึ่งนะคะก็มองว่าชาวเน็ตคิดมากเกินไปหรือเปล่าดราม่าเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าเขาคงทำคอนเทนต์กันเฉยๆไม่ได้คิดอะไรกันเกินเลยหรอกก็แค่พี่น้องกันเป็นแค่งานแล้วก็เป็นแค่แบบว่าเรียกว่าเป็นคอนเทนต์เท่านั้นสนุกสนุกเฉยๆนะคะไม่ควรที่จะโยงให้มันเกิดประเด็นทำให้คนทะเลาะกันซึ่งสาวนุ่นเองเนี่ยก็ออกมาตอบแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคิดแค่พี่น้องแล้วก็แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวอย่างชัดเจนค่ะ